ย จนเสร็จสวยเพลงง่ายพี่น้อง จนสิ 11 โมงแล้วยังบ่ได้มีคลิป ยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเลย มื้อเช้านี้ไปอันนะ ไปวัดพี่น้องเอ้ย ไปทำบุญตั้งแต่เช้าๆ สิมอบให้หน้าที่ให้ลูกหลาคำแพง บักอ้วนใหญ่ บักอ้วนน้อยนะ มื้อเช้านี้ไปอันวัดกับบักอ้วนน้อย น้องทิวน่ารัก บัดนี้จะให้น้องทิวเป็นอันตากล้องให้เด้อพี่น้อง ตามคือเป็นนั่นน่ะ ไปลูกหลา นี่จำคือพอแล้วนะ อยากอยู่ มันต้องกางจ้อง กางจ้องพร้อมได้ ก็สมันสิแดด เว้ามันเป็น เว้าบ่เป็นก็เว้าไปโลด พยายามเอาขึ้นเด้อกล้องนะเด้อ หัดถ่ายหัดเว้า บ่เห็นบ่ FC เพิ่นบอกว่า อ้วนระวังเด้อ จักหน่อยพ่อด่า แน่นอน กูจัดการมันแท้ เอาสิยับขึ้นแน่ เบิดขึ้นแน่ มึงอย่าก้มลงหลาย โอ้ย เฮ็ดหยังกินเฮ้ย
สบายดี
ถ้ากับคุณมีฮีสวดแท้ บ่เฮ้ย ให้ในโลกกล้านะ
เฮ้ย ประตูเองจะพูดนี่ฮีสวดให้บ่เฮ้ย
บ่มีทางเฮ้ย เขาสิบอกว่ามึงตายแล้ว ตายอีกดำ กูบ่ได้สงสารพวกมึง บ่ใครโลกกล้า
แม่แหละ อย่าลิ้นหัว นั่งต๊อก
อีส่วน อีน้อยบ่ได้มาบ่
บ่ มันเมื่อย
มาพี่ลูก โอ้ย ตากล้องกู ไม่น่ารอด
โอ้ย โอ้ย ตากล้องลง เฮ้ย ตากล้องมันจะพาเจาะลงนะเฮ้ย
อีหยังประดำ อุ้ย จะกัดแต่เฮา
ถ่ายโลกาเดี๋ยวลูกเราถ่ายมันพอ 10 กว่านาที เอา 14 นาทีลงไป มาแท็กสีดำหน้ามื้ออื่นนี่ ป้าต่วนกำลังลง ไปถามดูป้าต่วนแล้วไปจักบาท จับดีแล้วก็เนาะ
มื้ออื่นป้าแท็กเราสิดำนา
ต่อไปสิเขา
บ่ได้บ่เว้าได้ย่านมันเป็นของเป็นความ
จังหวัดอะไรปะตะวัน ได้จังหวัดเลย
ไปดีพี่น้อง
โอ้ยกูขี้เดียดตากล้องเลยพี่น้อง
อีหยัง ไอ้แคทน่ะมีแต่กัดเฮาไอ้แคทน่ะโอ้ย
เจ้ต่วนว่าสิพักผ่อนพักได้มากเลยพี่น้อง เจ้ต่วนอยากตายแห้งฮะกะกะ30 บาทเจ้ต่วนนั่นอยากตายแห้ง
อ้วนมาโลกานี่เอ้ยสิถือกล่องให้ อ้วน อ้วน
ให้กูเปลี่ยนเครื่องมาเมื่อกี้นี่
ก็ได้ยินข่าวเมื่อหมู่บ้านมื้อนี้ตีโพโลมาอีก
บ่ได้เมื่อ
นี่ข่าวเมื่อหาแก๊บ่กุ้มข้อมือว่าซั่น
เฮาบ่ได้เมื่อได
บักอ้วนน้อยบักอ้วนน้อย
แน่ อ้วนน้อยบ่เมื่ออ้วนใหญ่บ่ได้เมื่อ แล้วกูจำผิดซะ <laughs> โอ้ยอ้วนตัวนี้มันสิไปไสบ่
ว่า ไปใส่
โอ้ยเฮาไปหาหลอเฮาบ่แล้วเฮาไปกันนะ
อ้วนเอาโฮมนี่มาได้อ้วนเอ้ย
มันโผล่มันบ่แล้วนะ
ปู้บ่แล้วเทื่อดอกโลกาเนี่ยแคทไอ้เขาจะห่มเจ้านะ
โอ้ยแกงลงมาถ่ายคลิปคือกันแกงหักยังอยู่
บ่
จำแล้วตาฮาโลกวานแล้วอันนี้เฮ้ย
ไปดำไปแท็กดำหน้ามืออื่น
ตาฮาโลกวานนี่ก็ซ้ำนี่แล้วตากาต้นต้นบตาบ้านนี่ แล้วไปบ่ได้บ่แล้วไปบ่ได้ น้ำถ้ากระดูดใช้ได้นี่ว่านเป่งเอาเบิดได้นี่
กินบ่
เฮ็ดจักมัดเลยแคท
ไผ
เจ้าน่ะ
โอ้ยหากะลงดึงก้าหยอกหยอกหยอก มันได้พอซองตำอยู่บ่
ทำมึงน่ะ
หากะลงดึงก้าหยอกหยอกเมื่อกี้นี่ วันกูน่ะบอกบันไดให้กูลกก้านะกูยอม ดำหน้าตัวเองกับมีแต่แม่บักดำมาลกให้ มันผู้ดีเฮาเป่งเอาหน้าเบิดบ้านเด้เปียกคือต้มคือเก่าแล้ว
บ่ได้ได้ก็บ่มีน้ำแล้ว
แล้วเฮาเป่งเอาหน้าเบิดบ้านนี้ มันบ่ได้คือเก่าแล้วขนมใส่ซ้ายก็ใส่บ่ได้กูกะ
เป็นตรงนี้เลยได้บ่
แล้วน้ำบ่มีบ่น่ะ นี่แล้วเขาดูดมาใส่พอแห้ง
เอาขึ้นเมื่อวานนี้มันเละอยู่
มันคือบวมเขาจะดินอยู่
บวมแต่มันก็รีบ
เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งเลย
เอาลกไอ้แคท
วันมึงเบิ่งแหน่จอนขาสึกส่งจอนแขนสึกอันยังหายโลกอยู่
อ้าวจะลงไปเฮ็ดหยังแหละ
ย่านปีอันนี้นะอ้วน
อ้าวจะไปลงไปเฮ็ดหยัง
32 มัด
เก่งเนาะ
บ่ไอ้แคท
สองเก่งนะ
ได้30
จะลงไปเฮ็ดหยัง
มาก่อนเจ้าแต่เช้า32 มาเจ้าเอ้าเจ้ามาตำหลังข่อย ย้อนก่อนอ้วน
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดแล้วนะบ่แม่นเฮาดอก
อ้วนมื้ออื่นมึงก็ลกไก่แล้วนะอ้วน
จากโลกาดำนา ไอ้สิโลกะละมั้ง
แค่ปวดปวดปวด
นะมันจะขาด
ขาดก็ขาดโลดกะก็เป็นกะกู้ดอก
ไก่ทอน
กะอีทอนดอก
บ่ได้ยินแล้วหายหัวเด้อ
เราสู้ใช่ไหม
ว่าให้เราได้ยินเด้อ
ขาดแต่ก็ขาดดอก
แม่นจ้าแม่เฮาดอกอ้วน
เนาะ
กะพ่อกะแม่เฮาดอกพ่อแม่เฮาก็ตายไปเลย
แนมเบิ่งก่อนมันจะระยางลงมา
กะเฮาบ่ทันได้ลก
กล้าห้าก็จะว่าขาดที่กันไปจังเลย พอไปกล้า
ข้าจะว่าแล้วย่างลงมาสิขึ้นเบิดเด้อน่ะ
หย่างลงมาได้บ่เมื่อวานขาดแต่ขาดเป็นกะพ่อกะแม่กูดอกว่ะ กะไผเธอแหละไก่ซ้อนว่ะ
อีน้องบ่มาเว้ยมัน
เนาะมันผักผ่อนนะ
บ่มันผักผ่อนมันสิดำหน้ามันเลยดิ
เจ้ามันเลย
มันก็โลกะมึงอีก
โอ้ยบางแน่ไปเตะกะนะ
ฮะ
ไอแอเตะกะพุ่น
ก็เป็นยังไงอยู่
ความแน่บ่ไก่หมูก็เจ้ากระเต๊กเขากระตาเขาอีกค่ะ
จังนั้นสิเตะอันปิ่นกดเขาขั้นก็บ่เตะจะลงไปหยังเนาะ
พยานหวดหมูนะหั่นน่ะ
สิว่าหยัง
เจ้ากับ
เตะเขาขั้นน่ะมันสิมีไผมาอยู่ทางหลังเจ้าบ่
เตะไปใช้กับไปหรอกนะ
เตะเขาคันแต่มันเกี่ยวมาหาคอยน้ำนั่น
เกี่ยวมาหาไผก็ไปเกี่ยวนะ
จักเตะได้จึงให้น้ำไปหาหมู
เอาไปได้กับไก่ไปได้กับจุ
น่ะ
เตะจะเจาะเขายังบ่
แหละบ่ได้ใกล้นะคอยได้ใกล้บัด
ลกเร็วๆไอ้แคท
เออกะลกอยู่นี่ด
ลกซ่าหลายเฮ็ดคือเต่าอยู่
ิ
มันร้ายกับชีได้หาชีพแล้วแหละมันคือ
นั่นแหละ
ลกไอ้แคทลกแล้วนี่ไปลกซอยเฮานี่
อ้วน
มื้ออื่น
จักไว้จักซ่าแล้วอ้วนเอ้ย
เจ้าไปคือไปปลุกมันคือบ่ปลุก
กินข้าวกับทอดไข่มันได้บ่ดี
มันไป มันเลาะรัวรัวรัวไปเลยจับผูก
บ่มันต้องกินหยังซะ
กินบ่
บ่ไอ้แคท
มึงอยู่
มันต้องกินข้าวกับหยังซะมันจั่งสิดีด
กินข้าวกับทอดไข่มันได้บ่ดี
มันต้องกินกับหยังซะมันจั่งสิดีด
กินน้ำต้มน้ำเต็ม
บอกเฮาแหน่
อ่อน
ไปสั่นแหล้ว
เงินมา
ต้มในกัวอ้วนเอ้ย
มีอยู่บ่มีน้ำยา ต้มแต่เมื่อคืนนี่บ่มีน้ำยา
ว่านนี่ได้ต้มกินตอนบ่ายได้วานนี่
อยู่ต้องกินตอนได้ค่ะ
มื้อนี้จักและมื้อนี้ว่านมันจะกินตอนบ่ายว่านนี่
มันเบิดแล้วบ่ใบมัน
มาพอ
เดี๋ยวมันบ่ตกอยู่
โอ้ยใบมันยังบลายนะ
ใบมันยังดิ มันแบบไม่แย่ลงมืออีกมันบ่
มันซื้อมันมันซื้อสุดอยู่ มันก็บอกเขามา
บ่มากก็บ่ต้องรับปากเขา
มันเหมือนพวกมือเล็ก
บ่มาแล้วก็พังเด้อเห็นเฮาไปจังว่าเฮาไปเฮาท่านว่ารับปาก
เขาบ่ได้ไปเห็นบ่ได้ไปจังว่า
ฮอดมือมันก่อนเห็นไปจังว่าเห็นเฮาไป
ถ้ารับปากนะเขาคล้องได้เลย
ฉันรับปากเขาคล้อง กูนี่ไปบอกกูนี่เห็นหน้าไปจังว่ากูไป มึงบ่ต้องคล้องกูโลก
ไปก็ปล่อยน้ำลัง
เห็นกูไปจังมาลีเนาะบ่ตาย
ปล่อยน้ำลัง
ญาติ เขาเบิ่งแล้วขีดพ่อ
หนบให้ตายพ่อ
แต่พอเอื้อยบ่พูดอึดหมกปุ่มลงไปโลก หน้ามาพิษแล้วก็บ่ได้ไทยเบิด หัวใจสองโตนะ จะไปหาอีดำนะ จูงไปโลก
เราสิไทยเบิดหั้นแหล้วเรากะเราเรือบักลาย
เดี๋ยวนะออกนะ
น้าอ้วน
ไทยนิสัย
แถวนั่นเด้แถวบริษัทหุ่น
โอ้ยไทยดำบ่
ไทยฮักโคดำโลดอ้วนเอ้ย
โอ้ยตาย อย่างยากซะ
โอ้ยกะเรือบักลายหนึ่งอ้วนเสียดายแต่ว่า
ควายงัวลง
ยังเขาได้ตา
ขาดิ
ควายกับงัวลงเอ้ย
มันเหลือนะ
ควายกับงัวลง
เอาไว้ข่อยเด้อ
นี่เด้ของอีพ่อนี่เด้สองตาเลย มันจะไปเหมียนไฟ
กะบ่มีสบเดียวนี่นะ
มีก็มันยังน้อย
ฮักกะหวานบ่
คำดำคำได้ก็จะเป็นโรคดำมืออื่น
โอ้ย
บอกมันยังบ่ได้ของมันน่ะมันยังตาน้อยตัวนึงตัวสามตาของบ่อย ตาน้อยจำของอีพ่อจะเป็น
คันว่าเลยโลกดำมืออื่นโลด
พอดำพอแล้วเนาะ
พอดีแล้วอีพ่อจะโต
เนาะไม่รู้ไอ้แคท
บ่มาดำ
ไอ้แคท
ฮะ
พอดำพอแล้วเลย
เออผาดำเผาแล้วอยู่เอ้ยก็จะผาดำเผาแล้วอยู่หากะอันบ่
และก็ตกเจ้าบ่ตกอีเนาะตกกำลังนี่เนาะ
เอ้ยบ่มีนะ
ปีหน้าเอาหลาแล้วเนาะปีหน้า น้ำน้องก็หลายอยู่เอ้ย
น้ำนองมันหากะมีนี่แหละอ้วนตอนสีตกกะนั้นบ่ได้มีน้ำสั่นกระตก
ใช่บ่
แม่กูสอบแล้วให้กัน กะน้อยคือมือสอบ
ให้เปิดเพลงนะอ้วนเปิดเพลงเขาเนี่ยนะอ้วนให้เปิดหมอลำให้พังเมื่อคืนนี่นะอ้วน
บ่มีตู้ นิสัย
วียัดบ่
เปิดหมอลำนิสัย
เสียงหมอลำไปทึมทึม
อยู่
อ้าวว่ะ
ไส เราบ่ได้เปิดใดเมื่อคืน จักแล้วอยู่มันบ่ได้ยินเขาในห้อง
มาสู้
ไผเว้าอยู่นอกน่ะบ่ค่อยได้ยินได้ยินบ่คัก มันอยู่ในห้อง เอาประมาณ14นาทีพอเนาะไอ้แคท
ห่วย
พอจะมีการแสดงมัน
ถามพ่อโตตีพ่อโตอยู่ใช่ใช่
พอลงไปคุณมันอีกค่ะ
ให้เราบอก14นาที
ฟังรุ่นนี้
เออสิหาไปเลยอ้วนเลย
แข็งเนาะ
เพิ่มให้นาทีหนึ่งเนาะ
ฮะ
บอเขาจะไปบ้านแล้วเอ้ย
ถึงตาพร้อม
อันนี้ครับ สิขึ้นคือกันแหละอ้วนเลย
โอ้ยเจ้านรกให้มันได้เศร้ามาก็ยังขึ้นเจ้าหน่อยไอ้แคท
มันก็สิเอาไปหาหมัดซะก่อนแล้วสิขึ้นกินข้าวซะก่อน
นะกินข้าวสามเทื่อ
กินข้าวซ้ำเถื่อจึงได้ซ้ำ สิหาหยังกิน
ไม่ได้ใหญ่งัวได้
กินกับทอดไข่ให้จ้ะ
ปูอยู่ใส่ก่อนเดี๋ยวนี้
บ่ได้เสือกบ่ได้ยาว
ปูอยู่ใส่ก่อน
ผูกตัดขอบ
เชือกมาหลอกตกแตกเชือกเก่าเขาบอกให้เชือกใหม่เลิกอะไรวะ เชือกง่วน
ไอ้แคท กินข้าวยังอีกทอดไข่
เขาเห็ดกินหันเด้
เดี๋ยวทอดไข่อีกซะดอก
มึงมากับไผเดียวมากับพ่อมึงหรือมาผู้เดียว
ให้พอ
เขาเฮ็ดเป็ดหั่นเด้
โอ้ ฆ่าเป็ดเพิ่นน่ะบ่เอิ้นเฮาจะโลด
อ้าว บ่แม่นนาเฮาเฮ้ย
บ่ บ่แม่นนาเฮา ลืมเนาะ
โอ้ย หมอนี่
ลืมแล้วเอื้อย ลืมแล้ว
มานาเฮาก่อน
<laughs> นาเจ้าแหละ ฆ่างัวเด้อ นาเจ้าฆ่างัวเด้อ
ต้มคู่มื้อนาเอื้อยนะ
บ่
เออ
คือบ่เอิ้นเฮาแน่
เอา บ่ทันได้ดำ
ต้มหยัง ต้มน้ำละล่านี่
ต้มน้ำปลาแดก
สาวผู้ได้ เขาจิบ่ไปซอย ยามันต้มน้ำปลาแดกนะ
ไปซอยกูแน่อ้วน
พอได้ต้มน้ำปลาแดก ฆ่างัวเด้อ ดำนาเจ้าเด้อ ฆ่างัวเด้อ เจ้าก็ขึ้นแล้ว ป้าต่วน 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 ก็ขึ้นแล้ว เฮาเลยเมื่อยโลด หลกนำมัดนำนี่ เบิดมื้อก็บ่ได้ห้ามัด
ถ้าหลกกองไว้นะ ไคแน่บ่อ้วน
วานนี้นะ วานนี้หลกเองมัดเอง เฮาเลยอยากตาย
ได้จักมัดอะนะ
10 กว่ามัด
เออ ไคอยู่
เฮาเลยเมื่อยโลด
จะคนในไสเด้
มัดเองเฮา 10 มัด บอกให้เมียสอนมัดให้ก็บ่มัด มัดให้ผัวเฉย มัดให้ผัวโน่กับผัวหลังเด้ เฮามัดเองเฮาก็ เมียสอนมัดให้ บ่ มัดเองเป็นอยู่ มัดเองเฮา
ของมัดเองเป็น เขาละมัดบ่เป็นเนาะ
โอ้ย ไอ้หลังไม่ใช่สิมัดก้าบ่เป็น ไอ้หลังก็มัดก้างามแหละ
แม่นบ่
มัดก้า มัดก้าบักหลังงามเด้อ
เออ
ก้ามัด บักหลังมัดก้างามเด้
มันมัดก้าเป็นบ่
อีหน้ามันเอง มันหลกเองมัดเองได้
หลกก้าไวพร้อม
หลกก้าก็ไว เกี่ยวข้าวก็ไวบักหลัง
ว่าเขาเฮ็ดกลางคืนเลยเนาะ ยังมื้อนี้แหละเขาหลกก้า เขาหว่านเอานำ สิดำมานำ
เขาหว่านนำบ่
เขาหว่านทางหน้าในนะ ทางหน้านอกนะเขาดำ
หว่านท่งหนึ่ง ดำท่งหนึ่ง
อ้วนไปเขาห่ม
เขาดำ เขาดำล้อมทั้งล้อมเถียงพี่
พี่แคท เขาด่าเด้อ เหยียบหน้าหว่านเขาเด้อ มันก็มีเบิดหั้นแหล้ว
ว่าทุเจ้าว่าเขาหว่านนะ
มันหักบ่ออกซื่อ
ๆ เบิ่งในคลิปบ่าวฮิปออกไปถ่ายดิ ตอนบักหลังหว่านข้าวแล้วก็มือบักหลังแตกเบิด
โอ้
พ่อมันไถมันว่างบ่
ไถหว่าน มือมันน่ะแตกด้านเบิดมันไถนา ทุกคนพากันออกไปแล้วก็ไปเอิ้นหามันเฮ็ดนาน่ะ บ่พ้อมัน
มันเป็นเวียก
เบิ่งดูป้าดำ ป้าต่วน หลบดูป้าต่วน
มันมัด
เป็นตาจ้างอยู่บ่ไอ้แคทนี่นะฮะ